สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในช่องวัด Channel อยู่แล้วครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ซึ่งวันนี้จะมาทำตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็คือการลง nightmare โดยการใช้เจ้าทีวีหิมะนะครับ ได้มาใหม่นะครับ โอเค ซึ่งก็ถือว่าดีนะ เดี๋ยวจะใช้แทน อาจจะใช้แทน Titan Cameraman เลยก็ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะใช้วางไว้ตรงนี้ แต่วงอ่ะ มันจะน้อยหน่อย น้อยกว่า Titan Cameraman แต่ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวค่อยวาง Titan Cameraman ทีหลัง เราก็เล่นอย่างแรกแล้วก็เหมือนเดิมเลย รอไป ตอนแรกเราจะเอา auto skip ไปก่อน โอเค วาง Large Laser Cameraman ไปก่อน ทีนี้ปล่อยตรงนี้หลุดไปก่อน ไม่เป็นไรตัวจิ๋วๆลดแค่เท่าไหร่เอง ตัวละ10เอง ทีนี้ก็อัพซานต้า โอเค จากนั้นก็วางพ่อมดไป แล้วก็รอวางอีกตัวแล้วก็อัปเกรด Large Laser เราอัปเกรดอันนี้ให้เป็นขั้นที่ 3 แล้วอันนี้อัพให้ max แล้ววางไอ้นี่โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง wave ที่ 20 แล้ว อัพ แล้วก็รออัพอีก อัพ แล้วก็ โอเค แล้วก็อัพ 2,777 โอเค ทีนี้ก็รออัพ Large Laser ให้ max เรียบร้อยแล้วก็รอวางทีวีหิมะ Skip ก่อนไหมนี่ ไม่ต้องหรอก โอเค มาละทีวีหิมะ <coughs> มันจะมีอยู่ขั้นหนึ่งอ่ะ มันจะ damage ลดลง 1,000 แล้วหลังจากนั้นมันจะ damage เพิ่มขึ้นตลอด 7,000 อะไรนะ damage เพิ่มขึ้น 7,000 เยอะมากเลยนะ โอเค อัพตอนนี้ใช้ 8,000 งั้นก็ต้องอัพ พ่อมดก่อน พ่อมดเสร็จแล้วก็มาอัพอันนี้ต่อยาวๆ แล้วค่อยวาง Titan Cameraman โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ wave ประมาณ wave 34 ก็น่าจะเป็นพวก ตัวใหญ่ๆแล้ว หลังจากนี้ พวก mutant แต่ก็ไม่เป็นไร จริงๆแค่เอาไอ้ไททันอันนี้มากระทืบก็ตายแล้ว รออัพพ่อมดให้เต็มให้ครบให้ max ให้หมด แล้วทีนี้อัพอันนี้ยาวๆ บางทีอาจจะไม่ได้วาง Titan Cameraman เลยก็ได้ จริงๆตัวเงินนี่จำเป็นต้องอัพอยู่นะ เพราะว่าตัวนี้อัพแพง แต่ก็คุ้มอยู่กับ damage เยอะนะ แต่วงมันไม่ค่อยกว้างอะไม่กว้างเท่า Titan Cameraman แต่ cooldown ได้อยู่ ถ้างั้นเดี๋ยวก็ต้องอัพซานต้า3ตัวนี้ด้วย แล้วค่อยไปอัพอันนี้ต่อ โอเค อัพซานต้าครบแล้ว max แล้ว ทุกตัวตรงนี้ max แล้ว ยกเว้น ทีวีหิมะ แล้วทีนี้ก็อัพยาวๆ มันจะมีสักขั้นที่มันจะ damage ลดลง1,000แล้วขั้นต่อไปมันก็ damage เพิ่มขึ้น 7,000 อัพแพงนะ แต่ว่าคุ้มกับ damage โอเค นี่ไง ขั้นนี้ ลบ 1,000 ก็จะเหลือ 5,000
ทำการบ้านยังวันนี้
ร่างกายมาเนี่ย
โอเค ตอนนี้
กินดี
อันนี้อัพขั้นสุดท้าย แล้วทีนี้ก็ปล่อยไปยาวๆ
วันนี้กล้ามดีมากวันนี้
มีได้ขึ้นช่องรอ แต่ว่าลอง ไม่ไป เพราะว่าถ้ามัน วิ่งวิ่งกันได้แต่วิ่งระยะนอนมันได้เท่านั้น ได้ต้องระบาด
โอเคนะครับ ก็ตอนนี้มีเป็น เคียวละ อยากเห็นการโจมตีของเคียว วงจะมีวงขาว วงฟ้า วงแดง วงแดงนี่น่าจะเป็นเคียวใช่ไหม วงฟ้าคือจอทีวี วงขาวนี่คืออะไรอะ วงขาวไม่รู้นะ วางเพิ่มอีกสักตัวไม่เป็นไรหรอก วางเพิ่มอีกสักตัว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแหลกๆนิดนึง โอเค
พักกินได้แล้ว
อัพอันนี้ขั้นสุดท้ายของตัวนี้แล้วก็ปล่อยยาวๆเลยแล้วกัน ในเมื่อเวฟ 48 แล้ว นะ สคิปหน่อย เรามีตัวโหดไม่เป็นไรหรอก สคิปไปไม่เป็นไร จริงๆ อันเนี้ยเอาลงอีเตอร์ก็ได้นะ อีเตอร์เขาผ่านไปแล้ว ใช้ไททันคาเมล่าแมนดักไว้ข้างหลัง จะเข้าป้อมอยู่แล้วตอนนั้นก็ รอดมาได้ มาแล้วกับเวฟสุดท้าย โอ้โห เลือดลดอย่างเร็วเลย 2,500,000 จะหายไป ภายในไม่กี่วินาที โอเคนะครับ ผ่านเป็นที่เรียบร้อย ถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับ เย่